ชะพู
เนี่ยบาง
โอ้แม่นจังทวด
โดยพลาวอันเน้น
ทำไรล่ะมือนี้ทวด แกงหอยเหรอ
แกงหอย
วันนี้ทวดปลาไปแกงหอย หอยจุ๊บ ใบชะพลูครับ
เนี่ยบางไม่นี่ แมว เลยไหม ตัวไปเล่นในนู่นก่อน
นี่ทวดกำลังเด็ด พริกนะพริกอยู่ที่ ราวบันไดเลยครับนี่ เก็บเอาที่ข้างบ้านเต็มเลย ไปหาใบชะพลูให้ทวดครับ ชะพลูหนึ่งกะละมังเดี๋ยวพาไปให้ทวด แกงหอยขม ใบชะพลู ไปดูทวดทำแกงกันครับ
Okay.
นี่ได้แล้วครับใบชะพลู
มีแน่นๆแต่มันคุ้ม
ครับเพื่อนๆวันนี้ ทวดจะแกงหอยจุ๊บนะครับ หอยขมใส่ใบชะพลูเดี๋ยวให้ทวดแนะนำว่าเครื่องแกงมีอะไรมั่งทวด
น้ำกินก็เบื่อ
เอาทวดเครื่องแกงไอ้เครื่องแกงเดี๋ยวเราจะตำทวดตำมือเองใช่ไหม ทวด
ใจ ใคร
ตะไคร้
ขีมิน
ขี้มิ้นก็คือขมิ้นนะครับ
ขมิ้น ดิบลี
ดีปรีพริก
เคย
เคยกะปิ
เกลือ
แล้วก็เกลือ
หอม
บัวหอม
กระเทียมน้ำตาลแว่น
กระเทียมน้ำตาลแว่นนี่ทวด
ใช้กระ
ตำกับมือเลยใช่ไหม
ไงใช้กระ
เอาใส่ ไปในครกเลยนี่ใส่ลงไปเลยครับทวด นั่นขมิ้น
ขมิ้น
พริกกี่ดอกทวด
20
โอ้20 ดอกเลย
ไม่รู้เป็ดเองไหม
ไม่เป็นไรครับเผ็ดเผ็ดหน่อยๆ
เป็ดเองกับแคบไร เดี๋ยวกระเทียม
ต่อไปกระเทียม
หอม
หอม
เกลือ ผล
เกลือ เกลือใส่3 หยิบมืออันนี้สูตรของทวดนะครับ
ตัวนี้มันเกลือไม่ได้กิน ไอ้นี่ค่อยๆใช้ลาวค่อยๆคุยอย่างนี้ใช้ลาวไหม
เดี๋ยวค่อยใส่ไอ้พวกกะปิกับน้ำตาล นี่
ทิม
<laughs> นะครับทวดบอกทวดจะทิ่มนะครับเนี่ยคือตำนะครับภาษาใต้คือตำ
ตามเครื่องไงเราเลี้ยงทิมไหม
แต่ทวดก็บอกทวดก็จะทิ่ม หอยขม1 กิโล ใช้กะทิ2 ลูกมะพร้าว2 ลูกวันนี้ ขันกะทิให้ทวดหน่อย
นั่นเลย พอน้ำเดือดที่
นี่ทวดแกงหอยเหรอ
แกงหอย
แกงให้ใครวันนี้
ไอ้เหลนไอ้หลาน
ไอ้เหลนไอ้หลาน <laughs> นี่ทวดจะมาแกงหอยให้เหลนให้หลานนะ
ไอ้หลานไอ้เหลน
นี่ นี่ นี่
I love you.
เย่ดิ
หลานกับหลาน
นี่ทวดทำให้ ดีใจไหม
ดีใจ
เครื่องทวดตำไว้เสร็จแล้วครับ นี่กำลังตักไว้ก่อน เอาเครื่องมาใส่ในน้ำแกงก่อน
จะใส่หอย เนี่ย
นี่ทวดก็ตักน้ำแกง เดี๋ยวไปล้างครกหน่อย
แม่ว่าเนียนอย่างนี้
เฮ้ย แล้วเธอก็เรียนนะ ไม่ต้อง ไม่ได้ดี ไม่ใส่ได้
เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อน ให้มันเดือด แล้วก็ค่อยใส่ใบชะพลูใช่ไหมทวด
นั่นแหละ ใส่เดือดหลังดู
ใส่หลังทวด
มันเปื่อยใช่เลยว่า
อ๋อ ถ้าใส่ก่อนมันจะเปื่อย ทวดบอก เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนนะทวดนะ
ปิดฝาก่อนเลยว่า หอยสุกแต่ใส่อย่างนี้ ปิดฝาเดี๋ยวก็ปรุง ไว้
ทวดลองชิมน้ำดู พรือมั่งทวด
หรอย
วันนี้หรอย ชัดเจน
แล้วเนี่ย ถึงพอดี
อ๋อ ถึงพอดี ทวดบอกวันนี้เข้าสูตรพอดี ไม่ต้องเติมอะไร ผ่านเลยครับ นะ ไม่พรือ ให้ทวดชิมเลย ทวดชิมเลย โอเค ผ่าน
ว่าใส่ทันที หอยดิ มันไม่ออกมันก็
ไม่พรือ ใส่นั้น วิธีกินหอย
เนี่ยเรานะ ก็ไม่อายคน
ทวด
รู้แต่รวมเนี่ย จุ๊บ
ทวดไม่กล้าจุ๊บครับ <laughs> ไหนจุ๊บดูทวดจุ๊บดู
แข็งจังเลย
แข็งยังแข็งอยู่
ตัวน้อย
ต่อมาก็เดี๋ยวทวดจะทำการใส่ใบชะพลู
ใส่มัดเนี่ย
หมดเลยทวด
กินใบชะพลูตัวอย่าง
สมุนไพร แล้วก็เขี่ยให้พอจมน้ำแกง ตัว ตัว เอามั่ง
วิก็
ตัวเล็ก เอาไว้จะตามมั่ง จะ จุบเข้าปากสักอันดิ จะตานู่นหันไปที่กล้อง จุบจุบ เอานี่ เอานี่จุบนี่เอา นี่
ไหนหายไปไหน
อร่อยไหม
อร่อย
นี่เอาอีกตัวหนึ่ง จุบเลย โอเคนี่
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเฮียต๋องด้วยค่ะเอ้ยอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป บ๊ายบาย